คราวนี้มาดูการ ลงทุน ของประชาชนนะครับเพื่อที่จะ ได้ประโยชน์ มากมาย ตามมานะครับ ต้องบอกว่าเป็นการลงทุนที่ ต่ำแต่ได้ประโยชน์มหาศาลนะครับ เป็นการลงทุนแบบชั้นสูง นะ การลงทุนชั้นสูงก็จะต้องลงทุนต่ำครับ แต่ได้ประโยชน์มหาศาล แต่ที่นี่ท่าน ลงทุนแบบ ไม่ต้องออกสักบาทเลยก็ได้ ไม่ออกสักบาทเลย แต่ได้กลับมาเป็น10 ล้าน20 ล้านอ่ะถือว่าชั้นสูงไหม อ่ะ เอาผมลองยกตัวอย่างนะ ท่านที่เป็นคนที่ ตกงานหรือคนที่ เล่ร่อน เอาเป็นคนมีบัตรประชาชนแล้วกันแต่ว่าเป็นคนเล่ร่อนอ่ะ เล่ร่อนไม่มีอะไร เพราะว่ามันไม่ได้รับการส่งเสริมจากรัฐ มันไม่มีอะไรที่จูงใจ นะแต่พอได้ยินมาตรฐานของผมเนี่ย คนที่เล่ร่อนคนที่ ทำตัว ไร้ค่า มะเร็กเกเรอะไรเงี้ยนะ พวกนี้จะปรับตัวใหม่หมดเลย เพราะทุกคนมีบัตรประชาชนแล้วจะรู้ว่าบัตรประชาชนมันให้เงินตั้ง10 ล้าน20 ล้านมีโอกาสที่จะเข้าถึงเงิน แล้วถ้าเผื่อว่า มีองค์ความรู้ไปยกระดับตัวเองให้มีความรู้อะ ตัวเองอาจจะชอบ อยากจะทำไอ้นี่แต่ไม่ได้ทำสักทีไม่มีเงินทุนไปทำไม่มีใครส่งเสริมอย่างเงี้ย นะเสร็จแล้วมี เรื่องราวที่ผมนำเสนอเนี่ยโอกาสอย่างเงี้ย โอ้ ท่านเห็นแล้วแบบเฮ้ย ฉันไปเรียนรู้เพิ่มเติมหน่อยเว้ย ท่านนั้นแหละครับ พอท่านได้เรียนรู้เพิ่มเติมปุ๊บ มีท่านก็เป็นระดมทุนเลย อ่ะ เพราะทุกคนมีสมมติได้เต็มสูตรตามที่ผมออกแบบนะ คนละ20 ล้านนะ ท่านอย่าเพิ่งถามว่าเงินมาจากไหนนะมีคำอธิบายนะเอาเป็นว่า20 ล้านทุกคนได้สิทธิ์แล้วนะได้สิทธิ์ที่จะ ใช้เงิน20 ล้านเนี่ยนะเพราะฉะนั้นคนที่ ไร้ค่า ตัวเองมีความไร้ค่าอยู่ในประเทศเนี้ย เนี่ยงานการก็ไม่ได้เรื่อง ทำอะไร เก็บผักขาย เก็บหรือเลี้ยงวัวเลี้ยงควายรับจ้างอะไรเงี้ยเนี่ยเป็นแบบอย่างเงี้ย เข้าใจนะเห็นภาพนะคนที่มีบัตรประชาชนไทยแต่ว่า อยู่ในฐานะที่แบบแต่ว่าทุกคนนะมีความสามารถ ด้านใดด้านหนึ่งทุกมนุษย์มีทางนั้นแหละทุกคนอะ แต่เพียงแต่ว่ามันอยู่ผิดที่ผิดทางอะ แล้วไม่ได้รับการส่งเสริมไงแต่อยู่ๆมีมาตรฐานใหม่มาบอกว่าโอ้ยคุณทุกคนมีหน้าที่ที่จะต้องผลิตเม็ดเงินให้ประเทศคนละ20 ล้านอะ แปลงมูลค่าตัวเองอะให้ เป็นเงิน20 ล้านอะแปลงมูลค่าตัวเองอะ แล้วก็ไอ้มูลค่าที่แปลงออกมาเนี่ย สามารถที่จะ ระดมทุนได้ โดยการ ไปปรับองค์ความรู้ตัวเองอะ ชอบอะไรอย่างเงี้ย นะไปปรับองค์ความรู้ตัวเอง เอาสมมติคนเลี้ยงสัตว์แล้วกัน นะ รับจ้างเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอย่างเงี้ยนะ วันๆก็อยู่ตากแดด กับธรรมชาติไม่มีอะไรอ่ะนะเสร็จแล้วพอมีโปรเจกต์นี้ ก็เกิดไอเดียอยากจะทำ เลี้ยงสัตว์เพราะนั้น ก็ไปฝึก ไปเรียนรู้องค์ความรู้ใหม่ไปปรับตัวด้วยการเรียนองค์ความรู้ใหม่ เมื่อเรียนองค์ความรู้เขาก็จะอบรมแล้วก็ท่านก็จะรู้ว่าเอา คราวนี้ฉันรับเลี้ยงทั่วโลกเลยรับเลี้ยงทั่วโลก ไม่เฉพาะประเทศไทยไปต่างประเทศด้วยเหมือนกันเอางี้เลย คราวนี้ก็ไประดมทุนเลย สมมติไปประเทศไหนก็ได้ที่มีพื้นที่กว้างเช่นในมองโกเลียใช่ไหมพื้นที่กว้างรับเลี้ยงสัตว์ ตรงไหนทุ่งหญ้าเยอะรับเลี้ยงสัตว์ตรงนั้นอย่างเงี้ยท่าน หรือไปสร้างพื้นที่ให้พื้นดินมัน มีหญ้าขึ้นเยอะเอาสัตว์มาเลี้ยง อย่างเงี้ยก็จะได้รับการสนับสนุนส่งเสริม จากที่แห้งแล้งกลายเป็นปลูกพืชไร่พืชเต็มไปหมดเป็นที่เลี้ยงสัตว์ แล้วก็เอาสัตว์มาเลี้ยง ผลิตอย่างเงี้ย ก็สามารถระดมทุนได้เป็น ร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านได้เลย จากคนธรรมดาเห็นไหม จากนี่ผมยกตัวอย่างแบบ คนที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะรับจ้างเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนี่ยวันๆก็เดินตามวัวตามควายแหละไม่มีอะไรใช่ไหม อย่างเงี้ยถ้า พอมาตรฐานผมประกาศมาท่านก็ปรับตัว มีองค์ความรู้ขึ้นมาปุ๊บไปเรียนรู้องค์ความรู้เกิดไอเดีย เกิดวิสัยทัศน์ไปทำเลย แล้วระดมทุนเนี่ยทุกคนที่มีทุนคนละ20 ล้านเนี่ยทุกคน จะต้องนำ4 ล้านเนี่ยไปลงทุนใน4อุตสาหกรรม อุตสาหกรรมการผลิตอุตสาหกรรมการเกษตรอุตสาหกรรมการบริการอุตสาหกรรมสิ่งแวดล้อมโลกอุตสาหกรรมการเกษตรนั้นมันรวมปศุสัตว์อยู่ในนั้นด้วย ดังนั้นคนที่จะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็ได้เงินจากคนที่ เขาต้องไปร่วมอ่ะเขาต้องลง เพราะ1 ล้านนี่แบ่งเป็น หมื่นหน่วยลงทุนหน่วยละหมื่นเนี่ยได้เท่าไหร่ร้อยใช่ไหมฮะ ร้อยอุตสาหกรรมอ่ะเขาก็ ติ๊ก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 ในสุดก็มาติ๊กไอ้ปศุสัตว์ของท่าน แล้วก็ได้จากคนละหมื่น คนละหมื่นจากประเทศ เอาแค่1 ล้านคนก็10,000 ล้านละ10,000 ล้านแล้วเห็นไหมได้10,000 ล้านแค่1 ล้านคนมันร่วมธุรกิจของท่านนะท่านก็สามารถระดมทุนได้10,000 ล้านละเห็นภาพไหมครับ นั่นนะเพราะฉะนั้น คนธรรมดาก็มีโอกาสเห็นไหมนี่แค่ยกตัวอย่าง ทีนี้คนอื่นอีกอะคนอื่นก็โอ้จะเก่งทางช่างทางเกษตรอะไรบางอย่าง ได้หมดปรับตัวหมด เห็นภาพเลยนะนี่คือเทคนิคชั้นสูงไง ที่ประชาชนจะปรับตัวใหม่ได้เอาละทีนี้ มาดูกัน ในเมื่อประชาชนส่งใบแสดงเจตจำนงแล้ว นะส่งใบแสดงเจตจำนงมันยืนยันตัวท่าน ยืนยันแล้วว่าท่าน สามจุดยืนจุดยืนที่หนึ่งก็คือ อยู่บ้านเลขที่นี้ ใช้สี่พิหลักทำการเมืองโลกนะ แล้วก็จุดยืนที่สองก็คือสมัครเป็นมนุษย์ทองคำวินัย สมัครเป็นมนุษย์ทองคำวินัยท่านก็จะมีมูลค่าในตัว20 ล้านอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็เป็นประมุขฝ่ายปกครองคือเป็นตัวรัฐบาลเลย ดูแลประเทศเอง เป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะแล้วก็อันที่จุดยืนที่3ก็คือ สั่งปฏิวัติประเทศไทย10 ด้าน10 เรื่อง มีทีมปฏิวัติอีก40 ทีมอ่ะ40 ทีม นะนี่คือประเทศไทยจะถูกปฏิวัติ40 วงการ นะ โดยอยู่ภายใต้การควบคุมของ10 ปฏิวัติ นะ อย่างเงี้ยนะฮะ ใครอยากอยู่ทีมไหนก็มาสมัครได้เลยนะเป็นอย่างนี้นะฮะ อันนี้คือ ท่านเห็นภาพแล้วว่ามีการ ปฏิวัติเปลี่ยนแปลง แล้วก็ ชอบทีมไหนก็ไปสมัครได้เลยร่วมทีมได้เลยนะครับ ทีนี้เม็ดเงินที่ ท่านจะลงทุนเนี่ย ผมบอกว่าแม้แต่ไม่มีเงินเลยนะท่านติ๊กว่าไม่มีเงิน ไม่มีเงินที่จะลงทุนใน เริ่มแรกนี่มันต้องลงทุนลงทะเบียนอ่ะ 1,000 บาท เพื่อจะซื้อแท่นฐานอำนาจ แท่นฐานอำนาจนะประจำบ้าน เพื่อที่ท่านจะ บริหาร ประเทศ นะแท่นฐานอำนาจนี่แหละครับทุกบ้านต้องมีนะทุกบ้านต้องมีเนี่ยไม่ว่าบ้านหลังเล็ก อย่างนี้ บ้านเดี่ยวหลังเล็ก บ้านหลังใหญ่เนี่ยนะเพราะฉะนั้น ฉากผมจะอยู่ จะมีบ้านเป็นหลังเพราะมันเป็นสภาสูงสุด นะ ทีนี้บ้านแต่ละหลังก็จะมีแท่นฐานอำนาจ ท่านจะต้องลงทุนด้วยแท่นฐานอำนาจก่อน step แรก จ่าย 1,000 บาท ทุกคนต้องจ่าย 1,000 บาท ซึ่ง 1,000 บาทเนี่ย800จะเป็นสินทรัพย์ของท่าน ที่นี่ไม่ได้มาโกงจำไว้ที่นี่ไม่ได้เป็นเกมการเมืองไม่ได้เป็นเกมมันนี่ ไม่ได้มาหลอกลวง นะที่นี่มายกระดับอัปเกรด นะ แต่ท่านต้องลงทุน ลงทะเบียน 1,000 บาท เพื่อได้แท่นฐานอำนาจ เพราะว่า800นั่นน่ะ เป็นสินทรัพย์ของท่านโดย500นั่นเป็นแท่นฐานอำนาจ อีก300นั่นเป็นเสื้อหมวกกระเป๋าแล้วแต่ท่านจะไปแสดงตัวแสดงตน นะ แล้วก็มีธงแต่ทีนี้ แท่นฐานอำนาจมันมีไม่ทัน ผลิตไม่ทันอ่ะต้องบอกว่าผลิตไม่ทันแน่ นะ ก็ ให้ลงทุนเบื้องต้นง่ายๆก่อน นะ โดยการอัปเดตบ้านก่อนนะ อัปเดตบ้านบ้านละ500ก็บ้านหนึ่งตีว่ามี5คนก็คนละ100คนละ100ออกไปก่อน นะ แบบนี้นะคนละร้อยออกไปก่อนนะก็บ้านก็จะได้ธง ธรรมาธิปไตยหรือธงสี่พิหลักนั่นเองเพราะเป็นมาตรฐานใหม่ที่ต้องใช้ แล้วสองได้ใบแสดงเจตจำนง ใบแสดงเจตจำนงนะฮะ อันนี้คือ แล้วก็ ของชำร่วยเล็กๆน้อยๆสัญลักษณ์ที่จะ นำแสดง อาจจะเป็นหมวกก็ได้เป็นหมวกก็ได้ นะ หรือเป็น อะไรก็แล้วแต่มันมีให้เลือกอะของ นะ ก็เนี่ยจะได้อันนี้ก่อน500แต่ละบ้านจ่ายมาก่อนเพื่อที่จะเอา ธงมาติด ที่หน้าบ้าน ธงธรรมาธิปไตยนะหรือธงสี่พิหลัก ติดที่บ้านเพื่อบอกให้รู้ว่าบ้านนี้ อัปเดตแล้ว เป็นสภาสูงสุดแล้ว นี่คือการอัปเดตบ้านให้เป็นสภาสูงสุด นะ คนในบ้านกำลังอัปเดตตัวเองด้วยเป็นอย่างนี้นะ บ้านไหนติดก็ เป็นมงคลแก่บ้านหลังนั้น นะ แล้วก็ได้ใบแสดงเจตจำนงท่านก็ใบแสดงเจตจำนงนั่นแหละ เอาบัตรประชาชนแต่ละคนวางในใบแสดงเจตจำนง แล้วก็ไปถ่ายซีร็อกซ์แล้วก็ส่ง มอบให้กับ ส่งมอบที่ วัดวัดก็จะส่งมอบให้กับ องค์การตำบลมหาอำนาจอีกทีหนึ่ง องค์การตำบลมหาอำนาจก็จะส่งมอบให้กับขบวนกู้ชาติพัฒสอง ขบวนกู้ชาติพัฒสองนำไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคง รัฐธรรมนูญปี60ไม่อยู่แล้ว ประชาชนก็จะ ได้เป็นประมุขฝ่ายปกครองแล้ว มาเข้าสู่ระบบ มาตรฐานใหม่ละเป็นแบบนี้นะฮะ สเต็ปขั้นตอนเป็นแบบนี้ ก่อนอื่นบ้านจะต้องติด ตั้งก่อนนะ ซึ่ง ธง ผลิตได้ เร็วไวนะ ธง กับ ใบแสดงเจตจำนงไม่ยาก นะ เพราะนั้น500ที่ท่านจ่าย แรกเนี่ยเป็นอย่างนี้ส่วน500หลังเนี่ยจ่ายเพื่อแท่นฐานอำนาจจะตามมานะ แท่นฐานน่าจะตามมานะเป็นแบบนี้ กับ หมวกกระเป๋านั้นเดี๋ยวตามมาอีกทีหนึ่งนะฮะ เอา500แรกนี้ก่อน บ้านแต่ละหลังตีว่าบ้านหนึ่งมี5คนอ่ะ หรือ4คน4คนคนละ125 บาท เป็นการลงทะเบียน ถ้าใครไม่มี ก็บอกว่าไม่มี ไม่มีก็บอกไม่มีเพราะว่าจะมีผู้ที่เป็นพวกกองทุนนะ พวกที่แสวงหากำไร พวกกองทุนพวกเงินฝากพวกซื้อบอนด์พวกเล่นหุ้น พวกเทรดอะไรพวกเนี้ย เขาแสวงหา กำไรจากการเทรดหรือการอะไรสักอย่าง ซึ่งสามารถ มาที่นี่ได้ เพราะที่นี่ประชาชนไม่มีเงินที่จะจ่าย เยอะ นะ มีเงินไม่เงินที่จะจ่ายเยอะ ก็ มาสามารถมาออกให้เขาก่อนได้ไอ้พวกที่จะ จ่ายคนละพันนะ แต่ว่าให้บ้านนี้ออกก่อน ไปเดี๋ยวอันนั้นตามมาทีหลัง บ้านนี้จะง่ายเพราะว่าแท่นฐานอำนาจมันเป็นสินค้าที่ต้องใช้เวลา เสื้อหมวกกระเป๋าใช้เวลาแต่ว่า ไอ้อันแรกเนี่ย บ้านแต่หลังติดอัปเดตตัวเองก่อนด้วยการติดธงสี่พิหลัก นะครับ อันนี้เอาง่ายๆอย่างนี้แล้วก็เอาเป็นว่า ครอบครัวหนึ่งมีพ่อ แม่นะครอบครัวจะประกอบด้วยพ่อแม่นะแล้วก็ลูกสาวลูกชาย4คนเนี้ย ตีที่ว่านี่คือเป็นเกณฑ์แล้วกันของ ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ ก็ตีว่า400เนี่ย นะ คนละร้อยคือ400นั่นเองเอาง่ายๆอย่างเงี้ยนะคนละร้อย400ไม่น่าจะเป็นปัญหา400